สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูมี บอนสีมาแบ่งปันแล้วก็จะพาเดินชมสวนนะคะ วันนี้พิเศษจะมีกระถางหกมาแบ่งนะคะ กระถางหกนิ้วนะคะ กระถางใหญ่เลยแบบว่าเอาไปแล้วตั้งได้เลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนกระถาง แต่ว่าค่าส่งกระถางหกนิ้วหนูจะขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ เหมาๆนะคะ เพราะว่ามันหนักนะคะ แล้วก็อาจจะมีมาแบ่งไม่เยอะนะคะ เพราะว่า มันเดี๋ยวหนูลองแพ็คก่อนนะคะ เพราะว่าหนูก็มีไม่เยอะเหมือนกันค่ะกระถางหกเดี๋ยวลองมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ เดี๋ยวลองแพ็คก่อนค่ะ ว่ามันจะปลอดภัยดีหรือเปล่านะคะ แต่หนูเคยส่งไปก่อนหน้าหนึ่งกระถางหนึ่งตะกร้านะคะ ก็ปลอดภัยดีนะคะ แต่จากการที่แพ็คแล้วน่าจะใช้เวลานานอยู่นะคะ น่าจะได้วันละแค่ไม่กี่กระถางนะคะ ถ้าเป็นไม้กระถางหกนะคะ ค่ะเดี๋ยวพาเดินชมก่อนนะคะ นี่อันนี้หมอจินดานะคะ หมอจินดาต้นลูกยังมีแบ่งอยู่หนึ่งต้นนะคะ ที่ถ่ายดูวันนั้นนะคะ มีแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า ปราสาททองนะคะ ปราสาททองก็จะมีแบ่งไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบกับหนึ่งร้อยนะคะ ตอนนี้ ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะ ไก่อัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นลูกด้วยนะคะ ไก่อัมพันธ์จะมีแบ่งหนึ่งร้อยบาทค่ะ ค่ะมาดูตรงนี้กันต่อนะคะ ตรงนี้อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้เปิดๆแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมี อันนี้เมืองจันทร์นะคะ เมืองจันทร์อันนี้เป็นไม้เก่าหายากนะคะ เมืองจันทร์ก็จะมีจุดๆด้วยนะคะนี่ค่ะจะจุดไม่เยอะนะคะ เมืองจันทร์ก็จะมีแบ่งอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ เมืองจันทร์ สีสวยนะคะ ใบแข็งมาก อันนี้มันเพิ่งตัดไปแล้วก็ใบใหม่ปีดออกมานะคะ ตอนผ่าต้นแม่นะคะ นี่ด้านนี้จะเป็นไก่มเหสวนนะคะ ไก่มเหสวนก็จะมีแบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไก่มเหสวนเป็นไม้กัดสีเหมือนกันนะคะ ตอนแรกเขาจะเป็นจุดจุดจุดนะคะ เดี๋ยวไม่มีไม่มีใบเล็กให้ดูนะคะ คือเขาจะเป็นเขียวแล้วก็จุดจุดชมพูก่อนนะคะ จุดจุดแบบนี้ค่ะ ยังไม่แบบชมพูเยอะอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นไก่มเหสวนนะคะ ยักษ์กุเปลันนะคะ ยักษ์กุเปลันนะคะ อันนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่อันนี้ให้ไปที่สามร้อยห้าสิบนะคะ มีต้นลูกแบ่งนะคะ นี่ ค่ะ เป็นกระถางสี่นิ้วนะคะ กระถางหกจะมีมาด้วยนะคะ วันนี้แต่อาจจะไม่เยอะนะคะ มีมาไม่กี่กระถางนะคะ เพราะว่าหนู เปลี่ยนกระถางแล้วก็ฟอร์มไว้ให้นานอยู่นะคะแล้วก็ ตั้งเลี้ยงไว้นอกตู้แบบนี้นะคะ ก็เอาไปแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ อันนี้เป็นไก่ราชาวดีนะคะ อันนี้มีแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาท ไก่ราชาวดีกัดได้มากกว่านี้อีกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้มันหน้าหนาวมันค่อนข้างแตกลงหัวเยอะนะคะอันนี้ ค่ะไปดูกันต่อเลยนะคะอันนี้จะเป็นม่านนางพิมพ์นะคะม่านนางพิมพ์ก็เป็นไม้ตัวหนึ่งนะคะที่บางคนก็เรียกว่าไก่ชวนประคองนะคะจะเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะอันนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะม่านนางพิมพ์ หนุมานนะคะหนุมานอมพระพาค่ะอันนี้มีแบ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบบาทนะคะหนุมานอมพระพาข้างกันเป็นม่านนางพิมพ์อีกต้นหนึ่งเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นไก่สุพรรณนะคะ หนูขอดูเช็คอีกทีแต่ว่ายังไม่เคยผ่าเลยนะคะ ไก่สุพรรณค่ะอันนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าผ่าแล้วเดี๋ยวหนูมาแบ่งปันนะคะเพราะว่าเขาเพิ่งงอกใบมาสวยแบบนี้นะคะตอนแรกมันเขียวเลยดูไม่ค่อยออกนะคะไก่สุพรรณ อันนี้ใครแอบเอาฤาษีผสมมาแปะปักไว้อันนี้เป็นง่ายมากเลยนะคะมีบ้านพี่ๆท่านใดเลี้ยงไหมคะสวยนะคะแต่ว่าถ้าไม่ค่อยคอยตกแต่งมันมันจะรกนะคะ พอมันรกหนาแน่นเข้าเข้ามันก็จะพากันยุบตายนะคะอันนี้ไอ้ฤาษีผสมนะคะแต่เลี้ยงง่ายค่ะแค่ปักก็เป็นแล้วนะคะเพราะว่าตามข้อเขาเนี่ยค่ะเขาจะมีรากนะคะ สวยดีค่ะมีหลายสีด้วยนะคะ นี่ค่ะอันนี้หนูใส่ล้างหล่อน้ำไว้นะคะ อันนี้จะเป็นไก่อัมพันธ์ค่ะอันนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะเดี๋ยวพาไปดูด้วยนะคะ แล้วก็พญาพันวังนี่ค่ะไม่ได้พามาดูซะนานนะคะมันหมดรุ่นเลยนะคะพญาพันวังมีแบ่งแปดสิบบาทนะคะใบสวยมากนะคะพญาพันวังใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะคะเดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นนะคะ อันนี้จะเป็นปีกนางฟ้านะคะปีกนางฟ้าพี่ๆซื้อไปใส่กอกันเยอะมากนะคะมีเบอร์แล้วก็เขาตกพุ่มสวยนะคะดูค่ะ อันนี้จะมีแบ่งต้นละหกสิบบาทนะคะหกสิบบาทกระถางสี่นิ้วนะคะ นี่เป็นตีเมฆนะคะหนูจะมีไซส์สี่นิ้วแบ่งนะคะแต่ตรงต้นไม่ใหญ่นะคะอันนี้มีแบ่งสามร้อยห้าสิบนะคะ นี่ตีเมฆนะคะเป็นบอนเก่าหายากนะคะ นี่อันนี้จะเป็นกวนอิมนะคะกวนอิมกับปีกนางฟ้าด้านนู้นจะเป็นปีกนางฟ้าด้านนี้กวนอิมนะคะ กวนอิมกับปีกนางฟ้าเขาจะมีข้อแตกต่างกันนะคะก้านนะคะ ก้านกวนอิมจะออกเขียวแบบนี้ค่ะก้านปีกนางฟ้าจะออกโทนดำเข้มนะคะ ยิ่งโตยิ่งเข้มค่ะ นี่นะคะอันนี้เป็น นี่บอนเก่านะคะไม่ทราบชื่ออันนี้ต้นมีต้นลูกแบ่งกระถางสี่นิ้วต้นละแปดสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ ลูกที่สวนหนูจะมีแบ่งเป็นกระถางสี่หมดเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้สุนทรภู่นะคะสุนทรภู่ก็จะมีแบ่งอยู่ที่สองไซส์นะคะไซส์เก้าสิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ นี่อันนี้อัมพรนะคะอัมพรมีแบ่งแปดสิบบาทนะคะยิ่งโตยิ่งกัดเข้มนะคะขอบมันจะค่อยมันจะเขียวก่อนนะคะเด็กๆนะคะจะไม่หน้าแดงอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์แบบที่เต็มฟอร์มเลยนะคะนี่อันนี้ต้นละแปดสิบบาทมีลูกแบ่งนะคะต้นละแปดสิบ แล้วก็อันนี้เป็นมงกุฎเพชรค่ะมงกุฎเพชรมีแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะชมพูมากนะคะอันนี้ นี่อันนี้อัมพรตอนเด็กๆจะประมาณนี้ ก็ไม่ถึงกับอย่างนี้นะคะ ประมาณอย่างนี้ค่ะ หน้ากัดสีนะคะ นี่เป็นพญามนค่ะพญามนออกดอกด้วยนะคะนี่ อันนี้มีต้นลูกแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะพญามน อันนี้ชื่อดีนะคะ ชื่อเดียวกับน้องหมานะคะ นี่หนูซื้อมาเพราะว่าชื่อเดียวกับน้องหมานะคะ แล้วก็ชื่อเป็นมงคลมากนะคะ อันนี้ชื่อว่าน้ำโชคนะคะ เป็นไม้ป้ายใบกลมนะคะ อันนี้จะมีแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะสองร้อย เดี๋ยวยังไงหนูจะเอาลูกมาแปะให้นะคะ เอาละค่ะ อันนี้เป็นกระแจะจันนะคะ กระแจะจันก็จะมีแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ กระแจะจัน นี่ อันนี้หนุมาน จองถนนนะคะ จองถนนจะมีแบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะคะหนุมานจองถนนตับรามเกียรติ์นะคะ แล้วก็ผัดมาด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น นี่ค่ะ อ่า ปีกนางฟ้านะคะ อันนี้มีแบ่งต้นละหกสิบนะคะ ถ้าใครเอาไปทำกอก็ประมาณสามต้นนี่ก็เต็มกอแล้วนะคะ คุ้มนะคะ ถ้าใครเอาไปทำกอมันจะสวยมากเลยนะคะ อันนี้เป็นนางกิรินีที่มันแผงนะคะ มันจะออกสีประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็มีแบ่งอยู่ต้นละห้าสิบนะคะ ถ้าใครรับแบบแผงนะคะ ฝั่งนู้นสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ อันนี้คือไม้จอมที่ใส่ไว้ใหม่นะคะ เพิ่ง งอกออกมานะคะ นี่อันนี้ก็สวยมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้มันลูกหมดนะคะ หงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณเป็นไม้ที่แบบ ตามหาเนี่ยตอนเมื่อก่อนนี่ตามหากันเยอะมากนะคะ เป็นไม้ที่แข็งแรงแล้วก็เป็นไม้เก่าแก่นะคะ นี่อันนี้พญามนค่ะ นี่นะคะ มีแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะพญามน นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูนี้ค่ะ เริ่มมีแบ่งแล้วนะคะเผื่อใครรออยู่นะคะ โหกระแจจันต้นนี้คือใบใหญ่มากนะคะ นี่ก็ใหญ่มาก นี่ อันนี้ค่ะม้ากันทกะนะคะม้ากันทกะ อันนี้จะมีแบ่งต้นละห้าสิบบาท ม้ากันทกะอยู่ตับพุทธประวัติค่ะ นี่ ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ มีแบ่งต้นละห้าสิบนะคะ หยดเลือดนางพิมพ์นะคะ อันนี้มันอยู่ใต้กอไผ่นะคะ หนูไม่ได้เอาไม้ไผ่มาผสมดินนะคะ เพราะว่าเคยผสมแล้วนะคะ มันเน่านะคะ อันนี้หยดเลือดนางพิมพ์นะคะ อันนี้มีแบ่งแปดสิบบาทนะคะ หยดเลือดนางพิมพ์ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูสุโขทัยนะคะ นี่อันนี้ก็ ยิ่งโตยิ่งเข้มนะคะ มากันทกะ อันนี้มีแบ่งห้าสิบนะคะ แก้วโกเมนนะคะ อันนี้มีแบ่งสองร้อยบาทนะคะ แก้วโกเมน อันนี้สวยมากนะคะ อันนี้เป็นต้นแม่วันเสาร์นะคะ มันจะเข้มๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ผสมกับใบเปื้อนด้วยนะคะของหนู นี่ค่ะพามาดูสุโขทัยนะคะสุโขทัยสองใบยาวนะคะสีสวยมากนะคะ นี่ค่ะถ้ากัดสีแล้วจะสวยมากนะคะอันนี้มีแบ่งอยู่ที่ ต้นละแปดสิบนะคะต้นละแปดสิบ นี่ค่ะเราวนกลับมาตรงเดิมอีกแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูต้นลูกกันบ้างดีกว่าค่ะ โหต้นนู้นสวยมาก นี่นะคะลายสวยมากอันนี้พระโมคคัลลานะนะคะ กระแจะจันเลยค่ะจะประมาณนี้นะคะเพิ่งเริ่มกัดสีไซส์ฟอร์มประมาณนี้ค่ะแปดสิบบาทค่ะ หนุมานออกศึกนะคะเจ็ดสิบบาทค่ะเริ่มกัดลายมาบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะอันนี้ตาละแม่จันทานะคะ เอาไม่โฟกัสนะคะจะผ้าเป็นไซส์นี้นะคะไซส์นี้ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทตาละแม่จันทาค่ะ เมฆพับนะคะเมฆพับอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะเมฆพับ นี่ค่ะวันนี้เตรียมไปผ่านะคะ อันนี้ชื่อว่าเทพดารุณีนะคะนี่ค่ะพ่อเตรียมไปผ่าอยู่ต้องอีกสักสองสามเดือนค่ะถึงจะมีลูกมาแบ่งใหม่นะคะ อันนี้ เดี๋ยววางต้นนี้ก่อน นี่ค่ะอันนี้นินซับนะคะนินซับเป็นไม้ใหม่นะคะ เปิดๆอย่างนี้ค่ะ นี่มันมีหลายต้นนะคะ อันนี้กำลังไปผ่าชุดใหม่นะคะ ชุดเดิมไม่แน่ใจว่ายังมีเหลือแบ่งอีกกี่ต้นนะคะถ้ามีจะแบ่งไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ดูใบฝั่งโน้นนะคะนี่ สงขลานะคะจังหวัดสงขลาก็ยังมีน่าจะยังมีอยู่นะคะเดี๋ยวไปเช็คให้อีกทีถ้ามีแบ่งไปหนึ่งร้อยนะคะ ตรงนี้ไม่ได้พามาดูนานเลยนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้หนูนะคะลูกไม้เหลือง มันออกเหลืองส้มนะคะเนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเห็นอย่างในที่หนูเห็นหรือเปล่าสวยนะคะอันนี้ อันนี้ก็เตรียมไปผ่าหัวชุดใหม่นะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นไก่อัมพันธ์นะคะไก่อัมพันธ์ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะต้นใหญ่แล้วนะคะนี่ค่ะเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ อ๋อแล้วก็เมื่อกี้นะคะพอเดินมาบอกนะคะ กระถางที่ไปถ่ายมานะคะทางตอนกระถางที่หนูแจ้งไว้ต้นคลิปนะคะมันเป็นกระถางแปดนะคะรุ่นนี้กระถางแปดคุ้มมากนะคะใครสนใจก็สั่งลองสั่งสักกระถางหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่า เออหนูก็ไม่อยากให้สั่งเยอะนะคะกลัวจะแพ็คไม่ทันนะคะ กลัวจะแพ็คไม่ดีด้วยค่ะเดี๋ยวลองก่อนนะคะวันนี้มีมาแบ่งแค่สี่กระถางนะคะกระถางแปดนิ้วนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเรามาดูไม้กระถางสี่นิ้วกันต่อนะคะอันนี้ไก่อัมพันธ์นะคะกระถางละ หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็ไอ้ขาวๆนี่นะคะ เยอะเลยนะคะอันนี้มีต้นละแบ่งละต้นละหกสิบบาทนะคะนี่ ค่ะ ก็ใครสนใจกระถางแปดก็เดี๋ยวรอดูนะคะ เดี๋ยวเอามาให้ชมนะคะ บอกผิดเลยนะคะ อันนี้หยาดฝนน่าจะเหลือต้นเดียวค่ะหยาดฝนอยู่ที่แปดสิบนะคะ แล้วก็รัตนพล รัตนพลเดี๋ยวนะคะ หนูยกให้ดูดีกว่ามันใบมันพันกันเดี๋ยวจะดูไม่ออกนะคะรัตนพลเนี่ยค่ะอันนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ไม้เขียวนะคะใกล้หมดแล้วไม่รู้พี่ๆตามหากันหรือเปล่านะคะเพราะว่า มีคนมาถามเยอะมากนะคะอันนี้ไม้เขียวหนึ่งร้อยบาทค่ะ อ๋อนี่ไงรัตนพลใกล้ๆก็มีนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ เมืองใหม่นะคะเมืองใหม่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะแล้วก็ด้านในจะเป็นสองฝั่งโขงนะคะต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดินะคะอันนี้ให้ไปที่ต้นละ เอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะแล้วก็ มีพี่ๆถามไก่กันมาเยอะนะคะตอนนี้ไก่มีอัปเดตใหม่ต้นนะคะที่เห็นโผล่ออกมานะคะไก่แก้วสวรรค์นะคะอันนี้ต้นละสามร้อยห้าสิบนะคะ เยอะมากนะคะหนูอาจจะถ่ายให้ชมไม่หมดนะคะ พรเจ้าสัวยังมีนะคะพรเจ้าสัวให้ไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะยังมีอีกหลายต้นเลยนะคะถ้าใครสนใจพรเจ้าสัวนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ นารีนะคะนารีสยามนะคะสีชมพูมีกาบนะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อย อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะมาดูตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นสาวาลินนะคะโตจะจะกัดสีสวยมากนะคะจะเข้มๆนะคะอันนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ อ่าอันนี้ให้ไปที่แปดสิบบาทนะคะสาวาลินแล้วก็ใครจะรับ อ่าพันอะไรนะคะหนูจะพามาดูพันอะไรลืมไปแล้วอ๋อเดือนกรกฎาคมนะคะอันนี้แปดสิบบาทนะคะ นี่ค่ะน้ำมันออกศึกกำลัง กำลังโตอีกก็มีนะคะถ้าใครอยากได้ไซส์กำลังแบบนี้ก็ได้นะคะนี่ ถอนหญ้าไปด้วยเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นลูกไม้ ลูกไม้อันนี้รหัสกอไก่นะคะอันนี้สวยมากที่ดูให้ดูแม่ไปวันก่อนนะคะ อันนี้ให้ไปที่แปดสิบบาทนะคะ อันนี้สีบุรีรัมย์นะคะตัวละแปดสิบนะคะไซส์ประมาณนี้เริ่มกัดลายมาบ้างแล้วนะคะแปดสิบบาทค่ะนี่ไทยนิยมนะคะมันจะแอบติดป้ายเขียวๆนิดนึงนะคะแบบนี้อันนี้ให้ไปที่ต้นละแปดสิบค่ะ นี่ค่ะหนุมานจอถนนไซส์ที่มีแบ่งนะคะอันนี้ต้นละหกสิบบาทค่ะ เงินทองนาคนะคะเหลืองเงินทองนาคเหลืองมากนะคะอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะอันนี้นะคะสุวรรณภูมิหน้าเงาเงานะคะ นี่ค่ะอันนี้ให้ไปที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะหนึ่งร้อยรัตนสินนะคะถ้าใครรับอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะรัตนสิน หลอดแดงมานะคะ ก็ถ้าใครรับต้นในคลิปก็แจ้งได้เลยนะคะ มนเทียนทองนะคะหนูไปเจอมาหนึ่งต้นคือเริ่มกัดสีแล้วนะคะมนเทียนทองต้นนี้อันนี้ฟอร์มสวยเริ่มใหญ่แล้วนะคะอันนี้ให้ไปที่สามร้อยนะคะมีต้นเดียวค่ะ โตสวยมากนะคะต้นนี้การันตีให้เลยสวยจริงๆนะคะชอบมากเป็นบอนเก่านะคะ ดาวเพียงดินนะคะตอนนี้มีต้นเดียวนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ให้ไปที่เจ็ดสิบบาทนะคะสวยมากเริ่มกัดแดงแล้วนะคะ ตุ๊กแกขาวนะคะตุ๊กแกขาวให้ไปที่ต้นละ เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะตุ๊กแกขาว นารีบุรพานะคะหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้ชายชนนะคะชายชน คือเขาป้ายมาแล้วนะคะนี่ค่ะนี่สวยเลยนะคะต้นใหญ่มากนะคะอันนี้ให้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะรากทะลุเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะถ้าเอาต้นในคลิปก็แจ้งได้เลยนะคะ อันนี้เป็นอินทรารังสรรค์นะคะอินทรารังสรรค์ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบอนเก่านะคะเริ่มกัดสีแล้วค่ะ อันนี้เป็นซูสีไทเฮานะคะซูสีไทเฮาก็จะมีแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะซูสีไทเฮา นี่ค่ะ ค่ะวันนี้พามาเดินชมตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้สร้อยสังวานนะคะสร้อยสังวานก็จะมีแบ่งอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะน่าจะเหลือหนึ่งต้นนะคะ กัดสวยนะคะอันนี้ สวยมากค่ะอันนี้นะคะอันนี้ชื่อว่ารัตนพลนะคะอันนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นแบบบอนเก่ากระดูกดำก้านดำแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นสีบุรีรัมย์นะคะ อันนี้แววมายุรานะคะกำลังเริ่มกัดนะคะ แววมายุราก็จะมีแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้เป็นไม้ทรงใบพัดนะคะนี่สวยมาก ค่ะเดินไปดูเรื่อยๆอันนี้สวยนะคะที่เป็นลูกไม้ นี่เหมือนเอาอะไรมาวาดไว้เลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้อินทรารังสรรค์นะคะอินทรารังสรรค์จะมีแบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะต้นลูกนะคะใบแข็งมากนะคะนี้ นี่ค่ะลูกไม้มันจะคล้ายๆประมาณนี้นะคะที่หนูมีแบ่งแปดสิบนะคะลูกไม้กอไก่นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เอานี่มาดูแล้วมาดูอันนี้ค่ะ มาดู ท้าวฮิรันพนาศูนย์นะคะอันนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็ ทองมันช่างก็จะมีแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบเช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะรัตนพลใบมันจะซ้อนกันเป็นชั้นๆสวยมากนะคะนี่มีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ มาให้ดูสาวาลินตอนโตนะคะนี่ค่ะประมาณนี้นะคะยิ่งโตยิ่งกัดนะคะ นี่ค่ะ อันนั้นผู้ช่วยนะคะ เดินตามหนูทั่วสวนนะคะไปตรงไหนก็ไปด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น นางวิชุดานะคะตับรามเกียรติ์นางยักษ์วิชุดานะคะอันนี้มีแบ่งสี่ร้อยบาทนะคะ นี่ไก่มงคลก็ยังมีแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ค่ะอันนี้พญานาคราชมีแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ ไซส์ที่ส่งเริ่มกัดสีแล้วนะคะ โอเคค่ะวันนี้อ๋อสีน้ำพูเหลือต้นสุดท้ายนะคะน่าจะต้นสุดท้ายของสวนแล้วอันนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะแล้วก็หมอยอดเดชก็ราคาเดียวกันนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหมอยอดเดชค่ะ โอเคอันนี้นะคะบับเบิ้ลห้าสิบบาทค่ะสวยมากนะคะกัดสีแล้วค่ะ เนี่ยค่ะสุโขทัยสองจะประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะไซส์ที่ส่งก็จะไซส์นี้เลยนะคะเนี่ยค่ะแปดสิบบาทนะคะต้นสวยแล้วนะคะเนี่ยค่ะ นี่กัดสีแล้วด้วยค่ะสาวโพธารามนะคะโตจะกัดขาวนะคะเดี๋ยวยังไงหนูจะแปะรูปให้นะคะไม่ได้แปะให้สักทีนะคะต้นแม่เพราะว่าตอนเด็กๆจะดูไม่รู้นะคะอันนี้มีแบ่งห้าสิบนะคะสาวโพธารามนำโชคจะมีแบ่งแบบนี้นะคะต้นละสองร้อยบาทค่ะไซส์นี้เลยนะคะนี่ค่ะ ปลายสวยนะคะนี่จะเป็นพญาพันวังนะคะสวยมากอันนี้ต้นละ อ่าให้ไปแปดสิบบาทนะคะพญาพันวัง นี่ค่ะเพชรพลานพามาดูไซส์นะคะจะเป็นไซส์นี้ค่ะห้าสิบบาทนะคะ รากเดินดีหมดแล้วนะคะนี่ค่ะทะลุแล้วนะคะ อันนี้เป็นหนุมานออกศึกนะคะต้นใหญ่มากที่หนูเอามาไว้พ่อมาไว้เตรียมผ่าหัวรุ่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะนี่ค่ะ นี่ต้นใหญ่มากนะคะอันนี้มันจะออกสีแดงๆนะคะอันนี้มีแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นนางเกาสุริยานะคะ นี่วันนี้หนูจะมีกระถาง อันนี้เขาเรียกกระถางแปดน่าจะหกนะคะกระถางหกนิ้วนะคะมาแบ่งด้วยนะคะอันนี้เป็นไม้นอกตู้นะคะไม้นอกตู้เป็นไซส์ตั้งแม่เลยนะคะอันนี้คือสวยมากจริงๆนะคะนี่ค่ะ รับแดดอยู่นะคะ อันนี้หนูให้ไปที่กระถางละสามร้อยบาทนะคะ อาจจะมีมาแบ่งมาเยอะนะคะเพราะว่าจะต้องลองแพ็คให้ชำนาญก่อนนะคะนี่ค่ะเผื่อใครสนใจนะคะก็คือเอาไปแล้วไม่ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะเพราะว่ากระถางใหญ่แล้วนะคะนี่ค่ะต้นนี้เลยนะคะสามร้อยบาทนางเกาสุริยาถ้าใครรับก็แจ้งมาว่านางเกาสุริยากระถางอ่าแปดนิ้วนะคะเอ้ย หกแล้วกันค่ะหกหนูไม่แน่ใจว่าไปหกหรือแปดเดี๋ยวหนูวัดก่อนนะคะน่าจะหกนิ้วนะคะนี่ค่ะอันนี้สามร้อยบาทนะคะได้ต้นนี้เลยมีต้นเดียวนะคะ สวยมากๆนะคะ ค่ากระถางแปดนิ้วหนูขอค่าส่งเป็นแปดสิบบาทนะคะเหมาเหมาให้นะคะ นี่ค่ะสวยนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบติดด่างด้วยนะคะอันนี้ให้ไปที่ต้นละ อันนี้เอาไป หกสิบนะคะต้นนี้หกสิบแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะคะอันนี้เป็นพรหมฤาษีนะคะป้ายสวยก้านแดงแป๊ดเลยนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็จะให้ไปที่สามร้อยบาทเช่นกันนะคะกระถางใหญ่เหมือนกันนะคะได้ต้นนี้เลยนะคะ นี่นี่นะคะย้อนแสงนิดนึงนะคะ ท้าวฮิรันพนาศูนย์ก็กระถางหกเลยนะคะกระถางใหญ่มากนะคะป้ายสวยๆแบบนี้นะคะอันนี้ก็กระถางละสามร้อยนะคะกระถางใหญ่แบบว่าเอาไปตั้งได้เลยนะคะสวยเลยนี่ค่ะ นี่นะคะปลายสวยๆเลย อันนี้เป็นอรุณชนะนะคะ อรุณชนะก็เป็นบอนกาบเหมือนกันค่ะ บอนกาบ อันนี้ใส่กระถางใหญ่ไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ กระถางหกนะคะ กระถางหกนิ้วนี่เลยค่ะ ก็ได้ต้นนี้ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สามร้อยบาทค่ะ อันนี้นะคะเป็นฟอร์มกอนะคะ เขาจะมีสีแดง สีขาวแบบนี้นะคะ ขาวเขียวแล้วก็มีใบไผ่นะคะ ใบยาวมากนะคะ ใบไผ่อันนี้คือใบยาวเฟื้อยเลยนะคะ อันนี้เลี้ยงนอกตู้นะคะ สวยมาก เอาไปอัพกระถางได้เลยนะคะ กระถางนี้หนูให้พิเทศไปสามร้อยบาทนะคะ ดูใบไผ่คือ เดี๋ยววางให้ดูนะคะ ใบไผ่คือเนี่ยค่ะ ยาวมากนะคะ เทียบกับมือหนู ยาวกว่ามือหนูอีกนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต้นนี้สามร้อยนะคะ ถ้าใครเอาก็บอกว่าฟอร์มกอใบไผ่สีขาวนะคะสามร้อยบาท ค่ะมาดูด้านนี้กันต่อนะคะ นี่ อันนี้เป็นหนุมานออกศึกนะคะหนุมานออกศึกเดี๋ยวจะพาไปดูต้นใหญ่กว่านี้อีกด้วยนะคะ อันนี้มีแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไม้กระถางหกกันต่อ เอ้ย กระถางแปดนะคะ กระถางแปดกันต่อนะคะ มีมาประมาณสี่ต้นห้าต้นนะคะ ลองชมก่อนได้นะคะ เผื่อมีต้นที่พี่ๆถูกใจแล้วก็กำลังตามหากันอยู่นะคะ เดี๋ยวหนูจะมีมาแบ่งเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นกระถางหกหรือแปดนะคะ ถ้าสิบไม่ไหวจริงๆนะคะ น่าจะเสียค่าส่งเยอะมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ลากันไปก่อนช่วงนี้นะคะ ค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนในสวนตอนนี้นะคะกำลังเดินหาแม่พันธุ์กันด้วยนะคะ เดินหาแม่พันธุ์ไปผ่าหัวนะคะ ค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เวลาหนูมาลงคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกๆนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ใครสนใจบอนกาบนะคะพญานาคราชใบจะเป็นใบพัดแบบนี้เลยนะคะอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกัดสีมาแล้วด้วยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ